สวัสดีครับผมเอกครับวันนี้ผมก็พามาดูที่ดินเหมือนเดิมนะครับก็ว่างไม่ได้ครับจำเป็นต้องมาดูที่ดินตลอดครับที่ดินแปลงนี้ครับพิกัดอยู่ที่คลอง8นะครับถ้ามาจากรังสิตเนี่ยยาวมาจนถึงสะพานคลอง8นะครับ ผ่านสหการประมูลมาเจอสะพานคลอง8นะครับหรือท่านใดที่มาจากกรุงเทพนะครับลงที่ทางด่วนบางนาคลอง5นะครับแล้วขับรถจนมาถึงคลอง8ขับเข้ามาทางด้านหน้าตลาดนะครับด้านหน้าจะเป็นตลาดของเขาเรียกว่าตลาดเจ๊อ้วนขับเข้ามาสัก700 เมตรก็จะเจอที่ดินแปลงนี้แล้วครับที่ดินครับก็ถ้ายืนจากตรงนี้เราจะเห็นถนนรังสิตนครนายกเลยนะครับมีรถวิ่งผ่านไปผ่านมาก็เป็นที่ดินแปลงดีแปลงสวยขับตรงเข้ามาได้เลยครับตรงมาถึงที่ดินเลยก็ที่ดินครับวันนี้โอกาสดีครับให้โอกาสสำหรับท่านที่อยากจะมีที่ดินไม่ต้องแปลงใหญ่มากนะครับขนาดสัก200ตารางวาเนี่ยที่นี่เรามีอยู่5แปลงนะครับเป็น5แปลงจริงๆนะครับจากทั้งหมดเนี่ย18แปลงจะมีแค่5แปลงเท่านั้นที่ขนาด200ตารางวานะครับนอกนั้นเป็นแปลงใหญ่หมดเลยท่านใดที่ อยากจะได้ที่ดินโดยใช้เงินไม่มากนะครับผ่อนสบายๆนะครับด้วยที่ดินขนาดครึ่งไร่เนี่ยโทรมาเลยนะครับโทรมาหาเอกได้เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะน้องเอกแล้วที่ดินขนาดครึ่งไร่มันประมาณเท่าไหร่ ขนาดครึ่งไร่200ตารางวาของเราหน้ากว้างเนี่ย16เมตรครับแล้วก็ลึกลงไปด้านหลังเนี่ย50เมตร ก็พอเหมาะพอดีนะครับจะปลูกบ้านด้านหลังทำโกดังด้านหน้าหรือจะปลูกช่วงกลางพื้นที่ทำสวนก็200ตารางวาในครึ่งไร่นี่ไม่อึดอัดเลยนะครับแล้วก็บรรยากาศแถวนี้ก็เป็นบรรยากาศของท้องทุ่งฮะเป็นท้องทุ่งที่อยู่ในเมืองขับรถเข้าไปนิดเดียวก็เป็นถนนรังสิตนครนายกแล้วข้อดีครับวันนี้ครับ ที่ดินแปลงนี้อนาคตดีครับจะซื้อเก็บก็มีกำไรนะครับเพราะว่าอนาคตตรงนี้นะครับมีการศึกษาแล้วว่าอยาก มีรถไฟฟ้าสายสีแดงที่พาดเชื่อมต่อระหว่าง รังสิตจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตจนมาถึงคลอง8นะครับก็เป็นอนาคตดีนะครับซื้อตอนนี้เนี่ยถือว่าไม่เสียหายเลยจริงๆนะครับมีแต่ได้กับได้นะครับเพราะราคาของที่ดินพุ่งขึ้นทุกปีครับ ก็ดีกว่าซื้อรถครับด้วยราคาล้านกว่าบาทนี่ครับพื้นที่ขนาดครึ่งไร่ถือว่าสวยครับแล้วก็ของเรานะครับไม่ได้ใช้เงินทั้งหมดข้อเสนอพิเศษครับวันนี้คุณดาวเพียงแค่ 50,000 ผ่อน5ปีแล้วก็เป็นเจ้าของที่นี่ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับนี่ตอนนี้เราก็กำลังปรับแต่งนะครับในเรื่องของถนนอยู่นะครับก็แปลงนี้เป็นแปลงที่สวยงามมากๆครับฮะก็ท่านใดที่สนใจนะครับก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่ารีบโทรหาเอกได้เลยนะครับเพราะว่า5แปลงเนี่ย200ตารางวาครึ่งไร่เนี่ยมีแค่5แปลงเท่านั้นโทรหาเอกได้เลยนะครับข้อเสนอพิเศษดาว 50,000 ผ่อน5ปีมีแค่5แปลงครับโทรมาเลยนะครับ 088-145-1155 โทรหาเอกได้เลยครับเข้ามาดูที่ดินกันสวัสดีครับ